ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับแอมวินเทจนะครับสวยคลาสสิกเสียงดีนะครับรุ่นยอดนิยมทนทานนะครับมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ Pioneer SA 6600 Mark II นะครับตัวนี้นะครับใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับสภาพสวยมากนะครับเดิมๆนะครับตัวนี้ volume ตัวปรับต่างๆภาคขยายต่างๆเดิมทั้งหมดนะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นตัวนี้นะครับ ผลิตปี 1976 นะครับอายุ 44 ปีแล้วนะครับหลายคนบอกอายุเยอะขนาดนี้จะมีอะไหล่ไหมมีทุกชิ้นครับอะไหล่นะครับอยู่ที่ว่าช่างเขาจะซ่อมหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ อะไหล่เราสั่งให้ได้มีทุกชิ้นนะครับอะไหล่เยอะแยะรุ่นนี้นะครับแล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับนะฮะ ปกติแล้วเดิมๆถ้าใช้งานตามปกติก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามารถต่อลำโพงได้นะครับ2คู่4ตู้นะครับเปิดได้พร้อมๆกันนะครับชุด A ชุด B นะครับมี phono นะครับมีภาคต่อเครื่องเล่นแผ่นเสียงได้ต่อเทปได้2เครื่องต่อ AUX นะครับหรือเอาสัญญาณอะไรก็ได้นะครับมาเข้าช่องเทปก็เหมือนกันนะครับต่อได้หมดนะครับแล้วก็จะมีเลือกแบบผ่านโทนกับไม่ผ่านโทนด้วยนะครับมี loudness ให้ด้วยนะครับฟังเสียงแบบธรรมชาติได้นะครับโดยไม่ผ่าน pre-tone ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับกำลังขับนะครับข้างละ27วัตต์ RMS นะครับสองข้างก็54วัตต์นะครับ50กว่าวัตต์นะครับประมาณนี้นะครับ เหลือเฟือครับขับลำโพงคู่ละ 50-60 วัตต์สบายๆนะครับเสียงดีก็ออกครบเครื่องอยู่แล้วนะครับรุ่นแบบนี้นะครับ สภาพเดิมๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภายในนะครับ ดูนะครับแอมวินเทจนะครับอายุ40กว่าปีนะครับภายในสวยมากนะครับภาคขยาย เดิมๆนะครับทรานซิสเตอร์ขยายเดิมแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ volume นะครับ volume ต่างๆตัวปรับต่างๆนะครับ เดิมหมดทุกอย่างนะครับตัวนี้ผมก็เปิดเครื่องไว้นะครับไม่มีเสียงจี่ฮัมกวนแม้แต่นิดเดียวนะครับ เห็นไหมครับของเขานะครับออกแบบวงจรมานี่ไม่มี อะไรกวนเลยนะครับเงียบกริบนะฮะ หม้อแปลงของเขานะครับทองแดงเงาแวบเลยฮะชีนทองแดงอย่างดีนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ100 โวลต์นะครับไปหาซื้อหม้อแปลงต่อข้างนอกเอานะครับอย่าไปพันหม้อแปลงโดยเด็ดขาดเดี๋ยวนี้หม้อแปลงไม่แพงนะครับลูกหนึ่งไม่กี่ร้อยบาทนะครับ ไว้ข้างนอกลูกเดียวแล้วเอาสายไฟเสียบเอาไว้เลยนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับตัวนี้นะครับ แลกกับเสียงที่ดีๆนะครับคอนเดนเซอร์ภาคใหญ่ไฟก็ตัวใหญ่นะครับตัวนี้นะครับ ใช้งานดีครับรุ่นนี้นะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องจะทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมก็ชอบแอมตระกูลแบบนี้นะครับก็ ใช้งานได้ดีนะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวทดสอบฟังเสียงเลยนะครับ เบสดีนะครับออกครบเครื่องนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ไม่ผ่านโทนนะครับ เราเน่นะครับ อันนี้ผ่านโทนนะครับ ปรับนิ่มมือครับไม่มีโคกแค่โคกข้างนะครับ balance ซ้ายขวานะครับ
เทียนจุดเวียนพระพุทธา ตัวข้า บุษบาขออธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการ บันดาลให้ หทัยสมปรารถนา ดลจิตอีนาง ให้เขามารักข้าขอองค์พระปฏิมา เมตตาช่วยคิดอุ้มชูขอเทียนที่เวียนวนดลฤทัยสิงสู่
อันนี้ไม่ผ่านโทนนะครับ
ให้องค์ระเด่นเอ็นดู
อันนี้ผ่านโทนนะครับ
อย่าได้รู้ใครคลอน
เราเนตนะครับ
อา องค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพร วิงวอนให้ หทัยระเด่นปราณี รักอย่าเคลือบแฝงดังแสงเทียนริบหรี่ขอองค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ตั้งใจ องค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพร วิงวอนให้ หทัยระเด่นปราณี รักอย่าเคลือบแฝง ดังแสงเทียนริบหรี่ขอองค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ตั้งใจ
ยังไงครับเสียงดีนะครับ เสียงอร่อยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ออกครบเครื่องนะครับ นับวันก็ยิ่งหายากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ของนะครับจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ อีกหน่อยนะครับ ถ้าใครอยากสนใจอยากได้ไปนะครับ ก็จัดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ลืมให้ดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลังสวยงามมากนะครับ ไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝาก็เดิมๆนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้าง ไม่ได้พ่นสีนะครับ เดิมๆของเขานะครับ โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ของดีครับ ขอบคุณมากครับ